เมื่อคราวที่แล้วเราได้พาไปพบกับกิจกรรม Energy for Life on Tour กันที่โรงเรียนเทพสถิตวิทยา จังหวัดชัยภูมิกันไปแล้วนะคะ โดยกิจกรรมนี้ได้เดินทางไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ซึ่งน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรม นอกจากจะได้ความสนุกสนานแล้ว ก็ยังได้รับสาระและความรู้เกี่ยวกับพลังงานและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย และโรงเรียนที่สองที่เราจะพาไปวันนี้ ก็คือโรงเรียนไพโรจน์วิชาลัย จังหวัดร้อยเอ็ด จะสนุกสนานและได้รับประโยชน์อะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น จากที่เราไปดูเรื่อง เอ็ม โอ ยู แล้วก็ส่งคุณครูไปอบรมแล้วทาง Egco ก็พาไปดู ที่ลพบุรีหรือที่สระบุรีนะคะวันนี้เราก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่า ทิศทางที่เราจะใช้พลังงานธรรมชาติเนี่ยเอามาใช้ได้ยังไงเช่นพลังงานแสงแดดพลังงานจากลมซึ่งตรงนี้เนี่ยโรงเรียนก็ เตรียมจะต่อยอดกับทางนักเรียนว่าทางนักเรียนเนี่ยต้องการทำโครงการอะไรก็เสนอขึ้นมานะคะเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนค่ะตอนนี้ก็เห็นเด็กนักเรียนเขาเตรียมว่าจะเอาโครงการพลังงานแสงอาทิตย์นะคะมาทำ โครงงานเล็กๆขึ้นมาก่อนแล้วจะค่อยๆขยายต่อยอดออกไปเป็นโครงการที่ใหญ่ขึ้นค่ะที่สนับสนุนโครงการของ Egco นี่ก็คือเราก็เห็นว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็มีหลายฝ่ายที่เข้ามาช่วยเหลือโรงเรียนได้ด้วยผลที่ออกมาเราเห็นว่าเด็กจะได้ประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของโรงเรียนก็คือได้ประโยชน์ทุกภาคส่วนรวมทั้งที่บ้านของเด็กถ้าเผื่อว่าเด็กได้ ตรงนี้ก็จะไปถึงผู้ปกครองถึงชุมชนเพราะว่าหน่วยของโรงเรียนจะกระจายไปทุกแห่ง
ซึ่งกิจกรรม Energy for Life on Tour นอกจากจะให้ประโยชน์ต่อการส่งเสริมเยาวชนของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าแล้ว ยังเปิดโอกาสให้น้องๆได้แสดงความรู้ความสามารถด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สิ่งของอย่างประหยัดและใช้ให้คุ้มค่านำกลับมาใช้ใหม่และการเลือกกินของที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยเพื่อจะลดภาวะโลกร้อนครับพี่ๆวิทยากรทุกคนนี่ให้ความรู้ได้ดีมากนะครับซุ้มที่ชอบนี่ชอบซุ้มต้นไม้แห่งการสัญญานะครับเพราะว่ามันเป็นการสัญญากับตัวเราว่าเราจะทำยังไงให้โลกเรามันหายร้อนเพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตอยู่ได้นานๆผมก็คิดว่าจะนำสิ่งทุกอย่างที่ได้เรียนมาในวันนี้ก็จะนำกลับไปปรับใช้ชีวิตที่บ้านให้มันดีกว่าเดิมให้เป็นคนหนึ่งที่ช่วยลดโลกร้อนได้ครับ
หนูรู้สึกดีใจนะคะที่พี่เขาได้มาให้ความรู้ในเรื่องของพลังงานแล้วแบบสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ จะได้รู้ว่ามันใช้ประโยชน์ยังไงและเราควรจะทำยังไงปฏิบัติยังไงค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานว่าเรากินสิ่งนี้เข้าไป แล้วเราปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาประมาณเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ได้เล่นเกมค่ะ แต่ว่าจะเป็นเกมที่เกี่ยวกับความรู้ของเรื่องพลังงานด้วยค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ช่วยกันประหยัดพลังงานอย่างเช่น เมื่อเราไม่อยู่ในบ้านหรือที่ทำงานแล้วก็ควรจะ ปิดไฟหรือว่าไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อเราเลิกใช้งานแล้วค่ะ
นอกจากนิทรรศการให้ความรู้ด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม สื่อการเรียนรู้ของโครงการ และกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหา Energy for Life Quiz แล้ว ก็มีพี่ๆจากโรงไฟฟ้าในกลุ่ม Egco อาสาสมัครมาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
วันนี้เป็นตัวแทนมาจากส่วนโรงไฟฟ้าร้อยเอ็ดกรีนนะคะ มาเป็นอาสาช่วยในการจัดกิจกรรม เราก็จะประจำอยู่ตามบูธเกมอะค่ะ ความรู้ในวันนี้เยอะแยะเลยค่ะ นอกจากความรู้ในแต่ละสถานีแล้ว เด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ก็เหมือนกับมีการมาแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วย มันเป็นจุดเริ่มต้นอาจจะมองว่าเล็ก แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นจุดเล็ก ๆ ที่ในอนาคตเราจะมองเห็นภาพ เขาสามารถที่จะเอาไปไปเผยแพร่ต่อคนในครอบครัวให้ประหยัดพลังงานง่าย ๆ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง หรือแม้กระทั่งลดการใช้พลังงานค่ะ
Energy for Life on Tour สามารถเปิดวงจรความคิดสู่การเรียนรู้พลังงานเพื่อชีวิตแก่เด็กและเยาวชน ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในที่มาและคุณค่าของพลังงาน โดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นพลังงานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต อันจะนำไปสู่การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการปลูกจิตสำนึกรักพลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและวิถีชีวิตให้พอเพียง และยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ สำหรับครั้งหน้าเราจะพาไปติดตามการประกาศผลรางวัลโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือก จากคณะกรรมการของโครงการพลังงานเพื่อชีวิต ลดโลกร้อนด้วยวิถีพอเพียงนี้กันค่ะ